มาค่ะ มาเปิดตัวเครื่องปั่นไฟรุ่นใหม่ของ TAZAWA กันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น TAZ เก้าพันสองร้อย EX ค่ะ มาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่ครบค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีรีโมทสตาร์ทมาให้ค่ะ ที่ระยะ control อยู่ที่ สิบ เมตร แบบไม่มีสิ่งกีดขวางด้วยนะคะ และกำลังเครื่องยนต์นะคะอยู่ที่ สิบแปด HP เลย น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลกรัมค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีระบบเปิดปิดโช้คอัตโนมัติด้วยค่ะ ที่ช่วยทำให้การใช้งานเนี่ยลื่นไหลมากยิ่งขึ้น และนอกจากนั้นนะคะ ยังมีระบบ AVR ค่ะ ที่ช่วยควบคุมกำลังไฟฟ้าทำให้เสถียรมากยิ่งขึ้น ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าปัดดิจิตอลค่ะ ให้ค่าที่แม่นยำและบอกเลยค่ะ ถ้าถามว่าตัวนี้มันเหมาะกับใครบอกเลยว่าเหมาะกับพี่ๆสายช่างก่อสร้างมากๆเลยค่ะ ตามใช้งานต่างๆ คือมันตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้งานแบบสุดๆ ไม่ต้องพูดถึงการรับประกันเลยนะคะ TAZAWA เนี่ยรับประกันนานสูงสุด หนึ่ง ปีเต็มเลย เลือก TAZAWA ความทนทานที่มั่นใจได้ค่ะ หากใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ผู้แทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ หรือสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ TAZAWA ไทยแลนด์ค่ะ